พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 47 ยืมแรงปะทะกำลัง อันหลิงเกอทำราวกับว่ามิได้สังเกตเห็นแววตาของอันหลิงเฉวยังคงกินข้าวไปอย่างเงียบๆมิเห็นสิ่งผิดปกติอันใดเลยแม้แต่นิดเดียวรอจนฮูหยินผู้เฒ่าวางตะเกียบคนอื่นๆก็พากันวางลงด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นฮูหยินผู้เฒ่าถูกสาวใช้เดินประคองส่งกลับห้อง หลี่ซื่อยังส่งยิ้มยั่วยุไปให้หวังซื่อจากนั้นจึงพาสาวใช้ไปดูแลจัดการเรื่องราวภายในจวน อันหลิงเกอก็จะเดินกลับไปที่เรือนของตนตามปกติแต่จู่ๆก็มีเสียงเรียกของหวังซื่อดังตามหลังมา เกอเอ๋อวันนี้เจ้าว่างหรือไม่อาสะใภ้มีเรื่องสองสามอย่างจะถามเจ้าสักหน่อย อันหลิงเกอหันหน้ากลับมาส่งยิ้มให้ด้วยท่าทีที่อ่อนโยนและใสซื่อ อาสะใภ้รองมีเรื่องอันใดหรือเจ้าคะถ้าเกอเอ๋อรู้อันใดก็จะบอกท่านหมดทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ ที่นี่มิสะดวกที่จะคุยกันมาเจ้าตามอามาที่เรือนจะดีกว่า หวังซื่อพาอันหลิงเกอไปที่ห้องตนเองจากนั้นก็สั่งให้บ่าวรับใช้ของตนออกไปจากห้องและสายตาจับจ้องไปที่ปี้จูที่อยู่ด้านหลังอันหลิงเกอปี้จูรู้ตัวจึงถอยออกไปชั่วพริบตาจึงมีเพียงนางและอันหลิงเกอที่เหลืออยู่ในห้อง หวังซื่อดึงอันหลิงเกอนั่งลงด้านข้างตัวเองแล้วเอ่ยถามออกมาว่า เมื่อคืนวานตอนที่อาไปถามเจ้าเรื่องห้องเก็บสมบัติเจ้ายังจำได้หรือไม่ จำได้เจ้ากะหลายปีมานี้จวนโหมิเคยมีเรื่องถูกขโมยทรัพย์สินมาก่อน แต่เมื่อคืนวานพอท่านอาสะใภ้เข้ามารับหน้าที่ดูแลห้องเก็บสมบัติกลับมีขโมยเกิดขึ้นราวกับว่ามีคนสร้างเรื่องแล้วโยนความผิดให้อาสะใภ้รองเยี่ยงนั้นแหละเจ้ากะ มันจะเป็นใครไปได้ล่ะที่คอยสร้างเรื่องให้กับนาง หวังซื่อบ่นอยู่ในใจเพียงผู้เดียวและยิ่งรู้สึกรังเกียจหลี่ซื่อมากยิ่งกว่าเดิมแม้ว่าภายในใจจะพร่ำบ่นเกลียดชังหลี่ซื่อมาเพียงใดใบหน้าของหวังก็ยังยิ้มแย้มดูมิออกว่าแท้จริงแล้วกำลังคิดอันใดอยู่ อาสะใภ้รองก็คิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องบังเอิญเกินไปใช่หรือไม่เจ้ากามิเช่นนั้นเมื่อคืนวานคงมิถามเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของสาวใช้คนสนิทข้างกายอีเหนียงหรอกใช่หรือไม่เจ้าคะ ใช่อย่างที่เจ้ากล่าวเดิมทีอาให้คนหาหลักฐานจากบ่าวรับใช้ที่ขโมยทรัพย์สินจากจวนไปแต่ใครจะรู้ว่านั้นเป็นแผนที่หลี่ซื่อวางไว้และรอให้อาตกหลุมพราง อันหลิงเกอเมื่อได้รับฟังก็แซงทำสีหน้าตกใจ เหตุใดอีเหนียงต้องวางแผนใส่ร้ายท่านด้วยล่ะเจ้าคะ นางคงจักกลัวว่าอาจะไปแย่งอำนาจไปจากนางกระมัง หวังซื่อกล่าวบอกอันหลิงเกอไปตามตรง นางมิได้เห็นว่าอันหลิงเกอเป็นรุ่นลูกและคิดที่จะหลอกใช้แต่ในเวลานี้นางต้องการพันธมิตรอย่างมากเพื่อโค่นล้มหลี่ซื่อ เจ้าก็รู้ว่าหลี่ซื่อยักยอกข้าวของในห้องเก็บสมบัติไป นางต้องการที่จะครอบครองข้าวของเหล่านั้นไว้เองท่านย่าของเจ้าทำเพื่อผลประโยชน์ของจวนโหท่านจึงยกห้องเก็บสมบัติให้อาเป็นคนดูแล อันหลิงเกอที่ได้ฟังหวังซื่อกล่าวถึงเรื่องที่นางต้องการจะยึดอำนาจไปจากอีเหนียงจนเป็นต้นเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้แม้อันหลิงเกอจะรู้ถึงจุดประสงค์นี้ดีแต่นางก็ยังคงมิได้แสดงท่าทีอันใดออกมา ยังคงฟังคำแก้ตัวของหวังซื่อต่อราวกับเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนต่อโลก ใครจะรู้ว่าหลี่ซื่อจะร้ายกาจมากถึงเพียงนี้แค่วันแรกที่อารับผิดชอบห้องเก็บสมบัตินางก็ส่งคนไปขโมยทรัพย์สินจากในห้องเก็บสมบัติแล้วมาใส่ร้ายอาว่าจัดการเรื่องราวได้มิเหมาะสม ตอนที่อาส่งคนไปตามหาขโมยและได้หลักฐานมา นางได้ให้เจ้าโจรนั้นทำหลักฐานปลอมขึ้นมาและนางก็ไปร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าท่านแม่ว่าตัวเองถูกอาใส่ร้ายทำให้อาต้องมากลายเป็นผู้ร้าย อันหลิงเกอร้องอุทานออกมาอย่างมิอยากจะเชื่อเมื่อฟังหวังซื่อกล่าวจบแล้วเอ่ยถามไปอย่างใสซื่อว่าที่แท้ที่ห้องเก็บสมบัติถูกขโมยเป็นฝีมือของอีเหนียงหรอกหรือเจ้าคะ หวังซื่อเมื่อได้ฟังคำเอ่ยถามของอันหลิงเกอก็ทอดถอนหายใจ จ้องมองอันหลิงเกอราวกับมองดูลูกสาวของตัวเองด้วยความรักใคร่เอ็นดูในความไร้เดียงสา เด็กโง่เจ้าคิดว่าหลี่ซื่อเป็นคนดีเยี่ยงนั้นหรือดูสิเจ้านั้นได้มั่นหมายกับจวนอ๋องมู่แล้วเดิมทีเวลานี้เจ้าควรจะเรียนรู้การจัดการเรื่องทั่วไปภายในจวนได้แล้วแต่หลี่ซื่อกลับกักตัวเจ้าให้อยู่ในเรือนหลังมิยอมปล่อยให้เจ้าเข้าไปยุ่งเรื่องในจวนถ้าเจ้าแต่งงานเข้าจวนอ๋องมู่แล้วแต่ทำอันใดมิเป็นเลยมันก็จะทำให้ผู้อื่นดูหมิ่นและดูถูกเจ้าได้มิใช่หรือ อันหลิงเกอเมื่อได้ฟังก็กระพริบตาแซงทำทีตกใจ แต่อีเหนียงทำไปด้วยความหวังดีกับข้ามิใช่หรือเจ้าคะ ทำเพื่อหวังดีกับเจ้าเยี่ยงนั้นหรือถ้าหากทำเพื่อหวังดีกับเจ้าจริงๆแล้วเหตุใดถึงคิดโลภเอาเครื่องประดับของแม่เจ้าไปละทั้งยังเอาข้าวของเหล่านั้นไปมอบให้ท่านย่าของเจ้าอย่างมิกลัวร้อนมือได้เยี่ยงนั้นอีก หวังซื่อกล่าวออกมาอย่างมิปิดบังความรังเกียจและดูถูกที่มีต่อหลี่ซื่อเมื่ออยู่ต่อหน้าอันหลิงเกอ หลี่ซื่อนางกำลังจะเลี้ยงดูปลูกฝังให้เจ้าทำอันใดมิเป็นและให้โอกาสแก่ลูกสาวสุดที่รักของนางผู้นั้นน่ะสิ หวังซื่อกล่าวออกไปพร้อมกับตบลงที่มือของอันหลิงเกอเบาๆจากนั้นก็กล่าวสอนราวกับผู้ใหญ่ที่ใจดี เกอเอ๋อเจ้าก็รู้ถึงแม้หลี่ซื่อจะเป็นอีเหนียงแต่ก็เป็นเพียงแม่เลี้ยง นางจะจริงใจกับเจ้าแค่ไหนกันอามีเหมือนกันอามีลูกชายแค่คนเดียวมองเจ้าเป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆของอาจริงใจกับเจ้าจริงๆเมื่อได้ฟังคำกล่าวของหวังซื่ออันหลิงเกอกลับมิสนใจว่านางนั้นจะจริงใจหรือไม่เมื่อนึกย้อนกลับไปชาติก่อนนั้นอีเหนียงและอาสะใภ้รองนั้นแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นระหว่างกันอย่างดุเดือดขณะนั้นนางถูกอีเหนียงและอันหลิงอีบังคับให้ช่วยเหลือพวกนางเพื่อทำให้อาสะใภ้รองพ่ายแพ้ในการแข่งแย่งอำนาจ แต่วันนี้เมื่อนางได้กลับชาติมาเกิดใหม่นี่จึงเป็นโอกาสเหมาะกับที่จะยืมมือของอาสะใภ้รอง เพื่อมากดหัวสองแม่ลูกนั้นในเมื่ออาสะใภ้รองต้องการทราบข่าวจากนางเหตุใดนางถึงมิใช้โอกาสนี้ช่วยอาสะใภ้รองกันละ่ะ อันหลิงเกอพยักหน้าเหมือนจะเข้าใจแล้วกล่าวออกไปว่า เกอเอ๋อรู้ว่าอาสะใภ้รองรักข้าจริงๆมิเช่นนั้นคงจะมิมาบอกเรื่องนี้กับข้าหรอกใช่หรือไม่เจ้าคะ น้ำเสียงที่กล่าวออกมาของนางดูจริงใจมาก ทำให้หวังซื่ออดมิได้ที่จะเผยรอยยิ้มออกมา ใช่แล้วหลี่ซื่อโลภมากเอาสมบัติของแม่เจ้าไปและยังคิดที่จะเลี้ยงดูเจ้าอย่างเสียเสียหายหายนี่เป็นคนที่มีเจตนาร้ายควรถูกกำจัดออกไปโดยเร็ว ถ้าเจ้ารู้ว่าหลี่ซื่อมีเรื่องกลัดกลุ้มใจอันใดให้รีบบอกอานะ หวังซื่อกึ่งเกลี้ยกล่อมกึ่งหลอกลวงโดยมิรู้ว่าตัวของนางและอันหลิงเกอคิดกันไปคนละเรื่อง ทันทีที่นางกล่าวจบอันหลิงเกอก็กัดริมฝีปากทำทีท่าอยากที่จะกล่าวบางอย่างออกมาแต่ก็เงียบไปเหมือนกับกำลังลังเลอันใดอยู่ หวังซื่อจ้องตาอันหลิงเกอ จึงรู้ว่าอันหลิงเกอต้องมีบางอย่างจะกล่าวออกมาแน่ เจ้ามีอันใดเจ้าก็เอ่ยออกมาเถอะ อามิทำร้ายเจ้าหรอก หลังจากอันหลิงเกอได้ฟังคำกล่าวเยี่ยงนั้นของหวังซื่อในที่สุดนางก็ตัดสินใจกล่าวออกมา หลายวันก่อนตอนที่ท่านอาสะใภ้และท่านย่ายังมิกลับมา มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นจริงเจ้ากะ อันหลิงเกอเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในจวนอ๋องอี้ให้หวังซื่อฟัง ยิ่งหวังซื่อได้ฟังดวงตาก็ยิ่งเบิกกว้างเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเป็นเหตุให้นางคิดแผนการหนึ่งขึ้นมาได้ถ้าหากนางวางแผนให้อันหลิงอีได้แต่งงานเข้าจังหวัดหนองอี้นั่นมิเท่ากับว่าได้ฉีกถึงชิ้นเนื้อจากหัวใจหลี่ซื่อไปหรอกหรือเมื่อถึงเวลานั้นหลี่ซื่อก็จะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องอันหลิงอีจนหลงลืมการแย่งชิงอำนาจกับตนไป เมื่อคิดได้เช่นนั้นหวังซื่อก็ดึงอันหลิงเกอมาถามถึงอันหลิงอีอีกครั้งจนได้ยินว่าอันหลิงอีปล่อยงูพิษมากัดอันหลิงเกอที่วัดชิงหยุนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความเป็นห่วงใยทันทีและยังให้สมุนไพรบำรุงแก่อันหลิงเกอมาอีกจำนวนมาก จากนั้นถึงสั่งให้สาวใช้ไปส่งอันหลิงเกอกลับเรือน ทันทีที่อันหลิงเกอจากไปหวังซื่อก็ยิ้มอย่างมีเลสไนออกมามือทั้งสองข้างกุมเข้าหากันราวกับว่าเก็บรวบรวมทุกอย่างไว้ในมือนางจากนั้นนางก็เรียกสาวใช้ให้เข้ามาหาและอธิบายแผนการของนางให้ฟังอย่างละเอียด ไปส่งข้อความถึงอี้หวางเฟยแล้วบอกว่า ทางด้านอี้หวางเฟยที่กำลังกลัดกลุ้มใจร้องห่มร้องไห้เพราะเรื่องของอี้หมิงไม่หยุดหย่อน นางมิเข้าใจว่าเหตุใดลูกชายสุดที่รักของนางถึงไปตกหลุมรักผู้หญิงเยี่ยงอันหลิงอีซึ่งมีประพฤติมิเหมาะสมผู้นั้น ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าหลี่ซื่อนั้นมิรู้ผิดชอบชั่วดีทั้งที่ตนนั้นลดตัวไปสู่ขออันหลิงอีด้วยตัวเองแล้ว นางยังกล้าที่จะปฏิเสธ เมื่อเห็นอี้หมิงมาร้องห่มร้องไห้ต่อหน้านางอีกคราและยืนยันที่จะแต่งงานกับอันหลิงเกอให้ได้ อี้หวังเฟยก็รู้สึกโกรธมากจึงให้คนนำตัวอีหมิงออกไป จากนั้นก็มีบ่าวรับใช้มารายงานทันทีว่าหวังซื่อนายหญิงรองของจวนโหให้คนมาส่งข่าว บอกให้คนไล่คนส่งข่าวออกไป อี้หวังเฟยรู้สึกรำคาญเมื่อได้ยินชื่อของจวนโหบ่าวรับใช้ผู้นั้นจึงหันหลังจะเดินออกไป แต่อี้หวังเฟยกลับเปลี่ยนใจแล้วกล่าวออกไปอีกครั้งว่าช่างเธอนำตัวคนผู้นั้นเข้ามาข้าอยากดูสิว่านายหญิงรองผู้นั้นจะส่งข่าวอันใดมาถึงข้า